สาธุใช้คุณพ่ออาจารย์นะ ลูกชายยังเหลืออยู่ที่วัดอยู่ครับ
เราก็ได้ผ้าไตรแล้ว ไอ้อ๋อย
นะใหญ่สีสามไตแบบไหนนะ
ของที่ 500 เอง
บุญใหญ่บุญใหญ่
มีผ้าไตรด้วย500
ปีนี้เราก็มีพายบัวที่หลวงพ่อท่านบอกไว้แล้วว่าถวายกฐินเป็นเจ้าภาพที่ท่านแนะนำ เราหมายในความเป็นผ้า ไตรบัวก็เป็นเจ้าภาพ ส่วนองค์ไปได้ ถวายผ้ากฐิน
ปุริมดิสังราชาตตระโทปสาสติคันธพานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุทธาปิทัสสะภะโอสมานา มหพัลลาอิติมันโตทุติมันโต วันวันโตยสถิโนโมธมานาทังสุ
<laughs> ก็หลวงพ่อใจดีหน่อย แล้วก็ท่านทำงานให้พระพุทธเจ้าอันนั้นเป็นเรื่องที่ว่าเราต้องเข้าใจ ดังนั้นหลวงพ่อเนี่ยท่านเป็นครูบาอาจารย์ของเรา ก็เหมือนกับเป็นพ่อแม่คนที่สองที่ให้นอกจากให้กำเนิด พ่อแม่เรามาแล้วเนี่ยท่านยังมาให้กำเนิดให้ความรู้เรา ดังนั้นทุกคนนะทุกคน ขออวยพรให้เลยว่า ถ้าว่าเป้าหมายของคนต้องการที่จะละสังขารในชาตินี้แล้ว เมื่อสิ้นลมหายใจเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ย ต้องใช้คำว่าวันนี้ เดี๋ยวนี้ เราจะตามเสด็จ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ สมเด็จพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ให้เข้าสู่แดนพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเทอญเนาะ
ความดีที่เราทำแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำคุณงามความดี ในบั้นปลายชีวิตของเราเนี่ยเมื่อถึงเวลาตายขอให้เราได้ไปสู่พระนิพพานกัน ไปอยู่ที่ไหนก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองคล่องตัวปลอดภัยทุกคนนะ ได้เข้าถึงพระนิพพานทุกคนนะโมทนาสาธุ
นี่โอ้หนักยกไม่ขึ้นอ่ะ
ต้องสองมือครับสองมือครับ
หนักมากเลย เอาเดี๋ยวนะโยมทุกคนนะ เจ้าว่าท่านเตรียมมาจากวัดท่าซุงนะยอดเท่าไหร่นะครับที่มาจากวัดนะครับ อ๋อยอดนี้นะ อ๋อนี่รวมกันแล้ว คุณชาตรีอ๋อและอนันต์ใช่ที่อยู่ หนองสาไอ้บ้านสาง เดี๋ยวนี้รวมหมดแล้วใช่ไหมได้ โมทนาด้วย ที่เมื่อกี้เจ้าวาดในนามของเพจวัดท่าซุง .com เนาะ ได้ผ้าไตรออนไลน์ญาติโยมที่ดูออนไลน์อยู่นี้เวลานี้ที่ถวายไตรละ200ผ่าน เพจของมูลนิธิก็ดีวัดท่าซุง .com ก็ดี รวมแล้วทั้งสิ้นตั้งแต่ วันที่ประกาศมาจนสิ้นสุดวันที่22เมื่อคืนวานนี้นะ4 ทุ่มนะ 22.222.00 น. นะ 6,356 ไตร นะถวายเป็นจีวรผ้ากฐินทั้งหมดเลยนะ เงินก็ทำบุญออนไลน์เพราะว่าท่านเนี่ยเอาแต่ชื่อมาเงินนะมาอยู่ในบัญชีแล้วก็จะพร้อมจ่ายพร้อมจ่าย เอาขอญาติโยมโมทนาทุกคนนะสาธุ ทำบุญออนไลน์ ปัจจัยทั้งหมดที่ได้รวมยอดไปแล้ว ก็เป็นรวมยอดพุ่มได้เอาโมทนาด้วยกันนะทำพานพุ่มมาสวยงามสาธุ แต่งตัวก็สวยงามทุกคนนะ สาธุขอให้สมหวังที่ตั้งใจ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมท นา ส่วนกุศลนี้ ขอผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้ว นับตั้งแต่ต้น จนกระทั่งปัจจุบันนี้ ขอผลบุญทั้งหมดนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้ หากยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด ขอคำว่าไม่มี จงอย่าได้บังเกิดปรากฏ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเถิด
โล ธรรมา วัน ติอายุวันโน สุขัง พลัง
ปิดทองพระเกศขอให้ท่านจงอธิษฐานขอให้มีปัญญาดีใครปวดศีรษะก็ขอให้หายปวด